ถ่ายแล้วจ้า ถ่ายแล้วอ่ะเดี๋ยว อ่ะเราจ้าแม่ลูกกำลังจะเล่นสไลเดอร์นะจ๊ะ เตรียมพบกับความเสียอ้าวน้องมาแล้ว ถ่ายไม่ทันละ ไอ้ยะ ลงไปแล้วนะครับสไลเดอร์เด็กนะครับ ดู
เดี๋ยวลงนี่ก่อนนะ
จ้ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวไปถ่ายตอนตอนไหลลง อ่ะ ที่นี่สวนน้ำบรรหารนะครับจังหวัดสุพรรณบุรี